สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ Fabric Guru นะครับกับในห้างสุกิจนะครับใน EP นี้นะครับในห้างสุกิจจะมาเอาใจเพื่อนๆนะครับที่อยู่ในสายแฟชั่นนะครับรายการผ้าที่ในห้างสุกิจจะมาแนะนำในวันนี้นะครับก็คือผ้า ITY นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับสินค้ารายการผ้า ITY กันนะครับ นี่นะครับชิ้นผ้าที่ในห้างสุกิจถืออยู่นะครับก็เรียกชื่อว่าผ้า ITY นะครับชื่อเต็มนะครับของตัวรายการผ้า ITY นะครับก็คือ Interlock Twist Yarn นะครับต้นตำรับตัวรายการผ้า ITY นะครับก็มาจากประเทศเกาหลีนะครับปัจจุบันนะครับก็มีหลากหลายโรงงานนะครับที่รับทำผ้ารายการนี้นะครับสินค้ารายการผ้า ITY นะครับอยู่ในหมวดผ้า knitting นะครับเป็นเส้นด้ายผ้า Polyester 95% นะครับและก็ส่วนผสมของ Spandex อยู่ที่ 5% นะครับรายการผ้า ITY นะครับหน้ากว้างนะครับอยู่ที่ 60 นิ้วนะครับน้ำหนักของสินค้ารายการผ้า ITY นะครับอยู่ที่ประมาณ 260 กรัมนะครับไม่เกิน 280 กรัมนะครับสินค้ารายการผ้า ITY นะครับสามารถทำอะไรกันได้บ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะตัวรายการผ้า ITY นะครับนิยมนะครับกับการทำ Maxi Dress นะครับสำหรับคุณผู้หญิงนะครับและก็สำหรับเพื่อนๆมุสลิมด้วยนะครับสามารถใช้ผ้า ITY นะครับทำเป็นชุดฮิญาบได้ด้วยนะครับสินค้ารายการผ้า ITY นะครับก็ยังทำเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับกางเกงนะครับหรือชุดราตรีก็ได้นะครับสินค้ารายการผ้า ITY นะครับน้ำหนักกรัมที่น้อยกว่านะครับก็ใช้สำหรับทำปลอกแขนนะครับหรือทำโม่งก็ได้นะครับผ้า ITY นะครับใส่สบายนะครับและก็ไม่ร้อนนะครับมีความนุ่มนะครับเรียบหรูนะครับแล้วก็ทิ้งตัวอย่างดีเลยนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบรายการผ้า ITY นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีสีอะไรกันบ้างนะครับนี่นะครับที่ในห้างสุกิจถืออยู่นะครับก็เป็นสีสินค้ารายการของผ้า ITY ของทางร้านผ้าในห้างสุกิจและในห้างอรุณนะครับมีให้เลือกนะครับตั้งแต่สีอ่อนนะครับสีเข้มนะครับสีพาสเทลนะครับสีนีออนนะครับคุณลูกค้าสามารถเลือกซื้อในราคาแบ่งขายหรือในราคายกม้วนก็ได้นะครับคุณลูกค้านะครับสามารถติดต่อทางร้านผ้าในห้างสุกิจและในห้างอรุณนะครับผ่าน Facebook นะครับหรือจะติดต่อทางแอดไลน์นะครับ Line Official เขานะครับ @Khurana เข้ามาก็ได้นะครับอย่าลืมนะครับทุกเรื่องผ้านะครับให้ปรึกษาเราและเรากลับมาพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ